PLAYBOY ร่วมกับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย จัดงานเติมความรักเติมโลหิตด้วยหัวใจ ชวนแฟนๆ PLAYBOY ร่วมบริจาคโลหิตในวันวาเลนไทน์ 14 กุมภาพันธ์ 2565 ณ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย บริษัทล้ำยุคมิลเลนเนียม 2002 จำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายสินค้า Fashion and Accessories ภายใต้แบรนด์ PLAYBOY โดยคุณภูมิวัฒน์ หวังวรวงศ์ ประธานบริหาร บริษัทล้ำยุคมิลเลนเนียม 2002 จำกัด นางสาวปียนันท์ คุ้มครอง ผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านจัดหาโลหิตและภาพลักษณ์องค์กร และแชมป์ชนาธิป โพธิ์ทองคำ ศิลปินนักแสดงช่อง 3 ร่วมงานดังกล่าว ซึ่งจัดต่อเนื่องมาตลอดทั้งนี้ได้มีการมอบเงินสมทบทุนให้กับสภากาชาดไทยจำนวน 70,000 บาท บริเวณชั้น 1 อาคารเฉลิมพระเกียรติบรมราชินีนาถ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ โดยกิจกรรมในครั้งนี้ทาง PLAYBOY ก็รวบรวมแฟน PLAYBOY บริจาคเลือดเกือบ 400 คน อิ่มบุญอิ่มใจในวันแห่งความรักกันไปเต็มๆเลยจ้า
โอเค
โอเค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้พวกเราพร้อมไหมคะ
สวัสดีครับ
พร้อมคร
พร้อมครับผม
โอเค
ับพร้อมพร้อม
เรามาทำอะไรกันนะคะ
ก็เดี๋ยวเราจะมาบริจาคเลือดนะทำการกุศลสำหรับวันวาเลนไทน์เอ้ยน้องแชมป์เคยได้บริจาคเลือดไหม
เคยครับผมปกติก็ประมาณปีละครั้งครับปีละครั้งใช่ใช่
อ๋อปีละครั้ง
อืมโอเคดีเลยค่ะเพราะว่า PLAYBOY เนี่ยจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ทุกปีใช่ไหมคะพี่แพท
ใช่ใช่ปีหนึ่งเราต้องจัดกิจกรรมคืนให้กับกำไรกับสังคมนะครับเป็น CSR ให้กับสังคมปีละหนึ่งครั้ง นะครับและการกุศลเนี่ยปีนี้เรามีมอบเงินเป็นมูลนิธิของเรานะครับมอบไปให้กับสภากาชาดด้วย
ใช่
นะครับ
ก็รายได้ส่วนหนึ่งจากการขายเสื้อหรือจำหน่ายเสื้อรุ่นนี้อะค่ะน่ารักอย่างนี้นะคะตอนนี้ลดราคา 20%ด้วยก็รายได้ส่วนหนึ่งเราก็จะบริจาคให้สภากาชาดแล้วก็เราจะมีแฟนคลับมีทั้งแฟนคลับของน้องแชมป์ด้วยใช่ไหมคะวันนี้ที่มาแล้วก็แฟนคลับของ
ครับผมใช่
PLAYBOY ค่ะมากันอุ่นหนาฝาคั่งมากเลยค่ะวันนี้
ใช่ครับผม
รู้สึกแฟนคลับของน้องแชมป์จะเยอะกว่าของเรานะครับเนี่ย
ก็
ครับผม
<laughs> อยู่แล้วแฟนคลับน้องแชมป์สู้
ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับผมมาร่วมกุศลกันนะครับผม
นะครับแล้วน้องแชมป์คิดว่ากลับไปเราจะมีอะไรดีๆไหมครับมีอะไรที่จะ เกิดขึ้นมาดีๆในชีวิตของเราไหมครับถ้าเรากลับไปแล้ว
เออ ยังไงก็ต้องมีครับผมเพราะว่าเราทำบุญด้วยจิตกุศลนะครับผมใช่ใช่แต่ว่าสิ่งที่ได้คือความสบายใจนะครับผมหลังจากบริจาคแล้วก็สุขภาพที่ดีขึ้น
อ่า ใช่ อ่า ใช่
ครับผม
ความรักของเราเนี่ยนะครับมันไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ นอกจากเรารักครอบครัวพ่อแม่พี่น้อง เพื่อน ผู้จัดการส่วนตัวเราก็ยังรักเพื่อนมนุษย์ทั่วๆไปด้วยนะครับ การให้ก็คือสิ่งที่ดีที่สุดเพราะโลกนี้ถ้าเกิดไม่มีการให้ซึ่งกันและกันเนี่ยโลกก็ไม่น่าอยู่ สังคมก็ไม่น่าอยู่นะครับ บางคนเนี่ยเป็นเศรษฐีมีเงิน เป็นแสนล้าน แต่ไม่รู้จักการแบ่งปัน ไม่รู้จักการให้ แต่ชีวิตก็ไม่มีความสุขนะครับ ในเวลาที่เราจะจากกันไปเนี่ย
ครับผม
นะครับ สิ่งหนึ่งที่ พระเจ้าเนี่ยจะมารับเราและถามเราอยู่สองสิ่งนะครับ สิ่งหนึ่งบอกว่าชีวิตคุณมีความสุขไหม ชีวิตคุณมีความสุขไหมครับน้องแชมป์
มีครับ
ครับ และคุณเคยทำให้ใครมีความสุขไหม
ทำครับ
ใช่ไหม
น้องแชมป์กำลังทำอยู่ตอนนี้
ใช่
ใช่ อันนี้แหละพระเจ้าก็จะรับไปอีกที่หนึ่งนะครับ นี่คือสิ่งที่แบ่งปันให้กับคนเรา ถ้าคนเรามีการแบ่งปันที่ดีซึ่งกันและกันนะครับ ชีวิตก็จะน่าอยู่ โลกนี้ก็น่าอยู่ครับ
โอเคก็เหมือนกับคอนเซ็ปต์ของสภากาชาดนะคะ ก็ยิ่งให้ยิ่งให้ยิ่งให้ยิ่งได้
ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งได้รับ
นะคะ การกุศลวันนี้ยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ
ใช่ได้รับ ครับ
สำหรับแชมป์นะครับแชมป์รู้สึกว่าความสุขที่แท้จริงอะมันไม่ใช่การได้รับครับ มันคือการให้อยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเราถ้าเกิดว่ารู้จักพอแล้วก็รู้จักแบ่งปัน ยังไงก็ต้องมีความสุขครับ
ดีครับโอเค
โอเค ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ